ตกใจมากค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เราได้ไปออกทริปกันมานะคะ ไปเที่ยวกันที่ประเทศเวลก็ขับรถเลาะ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 ไปเรื่อยๆ คุณรู้ไหมว่า ตกใจกับตัวเองพอตอนมาถึงบ้านนะคะ ในระยะเวลาที่เราไปออกทริปนะคะ แค่สามคืนกับอีกสี่วันเนี่ย ตกกระจายกับตัวเองมากว่าสองคนผัวเมียใช้เงินปาเข้าไป หลายอ่ะ เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ย forget about นะคะ เงินเงินเงินนะจ๊ะ เราจะมารีวิวของกันนะคะ ในเมื่อปีนี้เนี่ย ไปเที่ยวไหนไม่ได้ คนที่นี่เขาก็เลยเน้นช็อปช็อปช็อปนะคะ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นการช็อปคือสิ่งผ่อนคลายนะจ๊ะ วันนี้ดังนั้นเราก็เลยมีคลิปนี้ขึ้นมาเป็นการรีวิวของนะคะ จากทริปที่เราไปเที่ยวเวลส์กันนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เยอะอะโอ้เอาเป็นว่าต้องต้องคิดกันเอาเองนะคะ หมื่นเดียวไม่อยู่อะเป็นบาทนะคะ มันมันต้องหลายหมื่นแน่ๆเลยวันนี้ แต่ก็ให้ต้องดูกันเอาเองอะสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ไปตามมานะคะก็คือนี่ค่ะ AirPods นะคะ เป็น AirPods สองนะจ๊ะ ซึ่งเฮ้ยเธอ ในเมื่อเรามีหูฟังธรรมดาแล้วมันพังบ่อย ฉันก็เลยเปลี่ยนเป็น AirPods นะจ๊ะ เข้าไปซื้อ AirPods มา นี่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  เราก็ได้สายตัวนี้ซื้อสายตัวนี้มาด้วยนะคะเผื่อสายชาร์จของนี่นะ อืม นะคะ อันแรกไปแล้ว อันเนี้ยก็ปาไปเท่าไหร่เมืองไทยไม่ทราบนะคะ ตอนแรกก็ชั่งอกชั่งใจคิดว่าจะซื้อดีหรือไม่ ที่นี่เนี่ยอยู่ที่ร้อยกว่าปอนด์นะคะ เพื่อนๆนะ แต่ว่ามันมีรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่ราคาแป้งโคตรแพงเลยอะเออ ก็เลยซื้อรุ่นสองนะคะ แบบว่าเออพอใช้ได้ไว้เดี๋ยววันหลังค่อยรีวิวให้ดูว่าดีไม่ดียังไงนะจ๊ะ วันนี้ดูคร่าวๆก่อนอะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราสองคนก็ได้เข้าไป ที เค Maxx นะคะ เชฟทอมเป็นคนตำมันนี้นะจ๊ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออไอเนี้ยค่ะ ไอเนี้ยที่รักเชฟทอมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้ว มีด เออ เป็นมีดนะคะ จากเจ็ดสิบเจ็ดปอนด์นี่ เหลืออยู่ที่ สามสิบ ปอนด์นะคะ เหลืออยู่ที่ พันสองร้อย บาท ก็เป็นมีดครบเซตเลยนะคะ มีดเขาก็ใส่มาให้ในนี้ แล้วก็เป็นตัวพลาสติกนะคะ stand ที่จะใช้มีดเสียบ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 ลงไปนะคะ นี่อันนี้พันสองร้อยบาทนะจ๊ะ แค่ตัวมีด แต่ว่าอันนี้ stand อยู่นี่ปุ๊บ นี่นะคะ Should I take it out, baby?
Mm-hmm.
Maybe you can do it. You want to do it? อ่ะ ซึ่งเชฟทอมบ่นไงว่าเฮ้ยแค่มีดหั่นไอ้นั่นอะไอ ไอขนมปังอะค่ะ อันเดียวอะมันปาไปตั้ง ยี่สิบ ปอนด์แล้วในเมื่อเราเจอ เจอแบบเนี้ย มันคุ้มมากกว่า สามสิบ ปอนด์เพิ่มอีกแค่ สิบ ปอนด์เฮ้ยโคตรเบาแบบ feel so light
Hmm.
เบามากเพื่อนๆค่ะ เบาเบาอ่ะเฮ้ยแบบว่าอย่างดีอ่ะ นี่มียี่ห้อด้วยนะคะเฮ้ย อย่างดีอ่ะ สวยมากอ่ะ
Nice.
ชอบอ่ะ
It's um coated with antibacterial hard ceramic blade.
อ๋อเซรามิกเหรอ ceramic blade เป็นใบด้ามใบทำมาจากเซรามิก แล้วก็มีเอ่อการเคลือบ anti bacteria ด้วยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดนะจ๊ะ แล้วเราก็ทิ้งนี่ออกนะเธอ แล้วมันมีคมอยู่ตรงนี้เราก็ ดึงออก
Stainless steel coated in hard ceramic.
อ๋อ stainless steel เป็นเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็เคลือบด้วยเซรามิก
Okay, they go that way round.
อ๋อโอเค เชฟทอมโชว์ด้วย
Mm, should put more in.
โอเค ผัวดิฉันจำจำฟัดฟิลแล้วนะคะ ขับรถ ห้า ชั่วโมง มาจาก Wales North Wales นะคะ This is small one จุ๊บโอเค
I think that's the second smallest.
อ่าโอเค ให้เชฟทอมทำ
Yeah, that's a small one. Hmm. See the stainless steel on the edge. Can I unwrap that?
อืม
See the stainless steel on the edge?
ใช่ เห็นไหมเชฟทอมบอกว่านี่ ตรงตรงนี้มันเป็น stainless steel ตรงคมมันนะคะ อ่ะค่ะเอาไปเชฟทอมไป เดี๋ยวฉันจะรีวิวต่อที่รัก อ่ะนะคะสามสิบปอนด์ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ร้อยกว่าปอนด์ของแชมป์นะคะ
Nice.
ใช่ค่ะ nice มาสวยไหมเชฟทอมถามสวยไหมสวยค่ะ สวยค่ะ กระจายเลยจ้าสองคนผัวเมียอ่ะค่ะ ต่อมานะคะ ถุง ที เค Maxx อยู่ คือ ที เค Maxx ตำเยอะมาก แล้วก็คือ เอ่อ ที่เชฟทอมซื้ออะที่ใส่อยู่นะ ก็คือซื้อแล้วก็ใส่เลยนะคะ กางเกงยีนของ Diesel Baby, how much for your Diesel jean?
Forty pound.
สี่สิบปอนด์จากเท่าไหร่ From how much? forty pound อ่ะเลย
There's more in here.
อ๋อ
I got two pairs.
มีอีกซื้อมาสองซื้อมาสองตัว
So
ตัวละสี่สิบปอนด์สองตัวก็แปดสิบ
down from one hundred thirty-five.
จากร้อยร้อยสามสิบห้านะคะ เหลืออยู่สี่สิบปอนด์เองสี่สี่สิบหกพันหกเชฟทอมเลยตำมาสองตัวนะคะ ตัวที่ใส่อยู่ก็สวยนี่เห็นไหม ตัวที่ใส่อยู่ก็สวย สวยไหมคะ
Two.
เออยี่ห้ออะไรดีเซล แล้วก็เสื้อด้วยเสื้อยืด True Religion นะคะนางก็นางก็เนี่ยแหละ เออ นะคะ นี่ของเมียค่ะ ของคุณเมียค่ะ คุณเมียใช้ซื้อถูกมากค่ะที่รัก ของคุณเมียตัวนี้เนี่ย อย่าให้บอกเลยว่าเท่าไหร่ ชอบความวิบวับวิบวับนะจ๊ะ มีความวิบวับนะ แบบว่า แปด ปอนด์เองค่ะ สี่ แปด สามสิบสอง สามร้อยยี่สิบบาทเอง ตัวนี้เบาๆนะคะ ราคาไม่ได้แพง แต่ว่ามันมีความวิบวับวิบวับ แล้วก็มี texture ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เลยตำมานะคะ เพราะว่า เอ่อ หน้าร้อนนะคะ ก็กำลังใกล้จะไปแล้วนะจ๊ะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลกกิ้งนะคะ ได้มาตัวนี้อยู่ที่ หก ปอนด์ค่ะ สี่ หก ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ บาท ของเมียถูกมากนะคะ ของผัวยังแพงกว่าเมียค่ะ นี่นี่เป็นเลกกิ้งคือใส่สบาย ใส่แล้วยืดหยุ่นได้ตามสบาย นี่นะคะ ดูแบบว่าความ ฮัลโหล นะคะ ความเบาบางใส่แล้วเห็นกางเกงในด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเค แล้วนี่ของผัวอีกค่ะนะคะ ของเชฟทอมก็จะเป็น baby
Mm-hmm.
this is nice
Yeah, Carhartt.
Carhartt นะคะ เป็นเสื้อลายสก๊อตนะคะ นี่ดูตัวเท่าไหร่เอ่ยที่รัก สวยไหมอะสวยนะ ตัวนี้ Carhartt Carhartt เสื้อผู้ชายนะคะ ชอบแบบเชฟทอมชอบแบบเนี้ย เออลายสก๊อต แล้วยี่ห้อเนี่ย Carhartt เนี่ย เชฟทอมชอบนะคะ ตัวเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ อุ้ยดูหล่อ ผัวฉันดูหล่อเท่าไหร่ how much ที่รัก
It was
อ๋อให้ผัวใส่ให้ดูอ่ะ you can wear
sixteen.
สิบหกปอนด์ค่ะ เพื่อนๆค่ะ สิบหกปอนด์นะจ๊ะ สิบหกปอนด์ อ่ะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ What next ค่ะเชฟทอม เอ่อ small bag small bag อ่ะ ผัวจะใส่ให้ดูแล้ว อ่ะ ดู นายแบบ อุ้ยหล่ออ่ะ ผัวใครหล่อจังเลยที่รัก เธอหล่อจัง คุณหล่อมาก
No?
คุณหล่อขึ้น คุณไม่ใช่เด็กแล้วนะ หล่อค่ะ หล่อที่รักหล่อ คุณหล่อมาก
Yeah.
ชอบ I I like it baby คุณหล่อมาก <laughs> สามีดิฉันชอบแต่งตัวค่ะ เป็นที่หนึ่งนะจ๊ะ
Quite some casual stuff, isn't it?
อืม หล่อหล่อหล่อ You look good baby
What is it?
Look handsome baby Okay, what next ค่ะเชฟทอม give it to me
What?
The bag
Which bag?
uh maybe
Oh yeah, yeah. Okay.
another bag แล้วก็ไปกันที่ Outlet มาด้วยเพื่อนๆค่ะ
Bye. Bye bye.
อ๋อ นี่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 ซื้อมาจาก Outlet นี่นายแบบเลยนายแบบเชฟทอมเป็นนายแบบ นาฬิกาจะนาฬิกานาฬิกายี่ห้อดีเซลนะคะ เท่าไหร่คะเชฟทอมซื้อมาเรือนนี้
Mm-hmm.
how much
Yeah.
โอเคใส่ไป อ่ะ เรือนนี้เท่าไหร่จ้าที่รัก
Down from two hundred to eighty quid.
จาก สองร้อย ปอนด์เหลือแค่ แปดสิบ ปอนด์เองเพื่อนๆ สี่ แปด สามสิบสอง สามพันสองร้อย เท่านั้นจากราคาเต็ม แปดพัน บาท เหลือแค่ สามพันสองร้อย เท่านั้นบ้าไปแล้วนี่คือ Outlet นะจ๊ะของที่นี่นะอ่ะต่อค่ะ เอาไปค่ะที่รัก แล้วก็ยังไม่หมดอีก นี่คือผัวผัวจ่ายนะคะ เมียไม่ได้จ่าย ผัวตำแหลกเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เชฟทอมซื้อไว้ใช้นางเป็นคนเราเป็นคนชอบกินหอมๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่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 อันนี้เป็นสบู่เหลวล้างมือเนาะ wash hands อันนี้ของสมนาคุณจากพี่ตักไม่ได้ซื้อค่ะ อาจารย์ตักให้มานะคะครีมล้างหน้านะจ๊ะให้น้องแชมมา แล้วก็นี่จาก Yankee Candle ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ปะ Yankee Candle ใช่ อันนี้ที่หน้ารถ อันนี้เท่าไหร่แบบ how much
Three for ten pounds.
three for ten pound นะคะสามสามอันสิบปอนด์สามอัน สี่ร้อยบาทของ
Give one.
Yankee Candle
I give one to Tony.
อ่าโอเค เชฟทอมให้เอ่อสามีจันตักไปอันหนึ่งนะคะ แล้วนี่ค่ะ Yankee Candle ค่ะนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นอุ้ยอ๋อนี่ต่อ นี่ ยาสีฟันมาวิสนะคะ ของเชฟทอมเขา อันนี้เอออยู่ที่ หก ปอนด์นะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ บาท แท่งนี้มาวิสนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นยาสีฟันไฮโซ แต่ว่าฉันไม่ค่อยถนัดยาสีฟันนี้เท่าไหร่ แต่ว่า เออเชฟทอมเขานะคะ อืม นี่มาวิสนะจ๊ะ เอ่อ อันนี้มันเป็นกลิ่นส้มนะคะ ดอกส้มเอ่อ orange blossom นะคะ bloom boom boom นะคะ ดุมดุมบูมบูมโอเคค่ะ แล้วต่อมาที่กัน Yankee Candles ค่ะ Yankee Candle เนี่ยที่เราซื้อกันมาเยอะๆเนี่ยนะคะผมว่าเราเป็นคนชอบกลิ่นหอมนะคะ ในในห้องเล็กๆของเราต้องมีกลิ่นหอม กลิ่นนี้หอมมากค่ะ ตะไคร้มะกรูดนะคะ อืมอุ้ยหอมมาก
Uh,
babe หอม
mm. Put one on the table, yeah?
โอเค yes put one on the table อ่ะ แล้วเราก็มีต่อนะคะ ซื้อมาเยอะมากเธอจ๋า หนูเอ๋ยหนูจงฟัง นี่นะ นี่นะ ก็เหมือนกันกลิ่นเดียวกันกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด อ่ะ ไปแล้วถุงหนึ่งนะจ๊ะ Yankee Candle คือ คือเป็นคนที่ชอบ Yankee อ่ะ โอ้ Yankee อ่ะ นะ Yankee นะจ๊ะ แล้วนี้ก็เป็นกระปุกใหญ่ค่ะ กระปุกใหญ่แล้วเราก็ซื้อมาทั้งหมดสามกระปุกด้วยกันนะคะ อันนี้เราก็มีนี่ เขาห่อ wrap มาแบบว่า สิ้นเปลืองอุ้ยหีแหกแหกหีอุ๊ยประทานอภัยค่ะ มันหนักมาก อันนี้กลิ่น Home Sweet Home นะคะ กลิ่น lemongrass อะคือกลิ่นที่ฉันชอบมากที่สุด แต่ว่า อุ๊ย อันนี้ก็หอมแบบ Home Sweet Home
You can wrap it back up, baby.
I will baby
Properly, yeah?
Okay yes I can มีคนบอกให้ห่อให้ดีด้วยที่รักผัว ฉัน
It's not nice, isn't it?
Smell nice ค่ะที่รักผัวฉันต้องบอกว่าห่อให้ดีด้วยที่รัก เธอรื้อมาแล้วเธอรีวิว เธอต้องห่อให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวผัวจะตีนะจ๊ะ มาดูอันนี้กันเลย อุ๊ย อันนี้ก็กลิ่นมันเหมือนกันนะนางก็จะซื้อทำไมทั้งสามกระปุก แต่ว่านางชอบค่ะ กลิ่นเหมือนกัน ทั้งหมดหกกระปุกแล้วนะ They're the same and they
It's not alright, is it?
Okay they are the same
That, like that.
ไม่เป็นไรที่รัก โอเค look the same อ่ะ หนักมาก หกกระปุกแล้วอะแล้วก็นี่อีก Golden Chestnut เนี่ย Yankee Candle เนี่ย แค่เข้าร้าน Yankee อ่ะ ก็หมดไปกันห้าพันบาทแล้วอ่ะ เออ คิดเป็นเงินไทย We got more Yankee อ่ะ
Oh, this is your stuff, isn't it?
Oh yeah, give it to me.
Oh yeah, and uh, other thing.
I got my Barbie somewhere in your car. Oh yeah. อ๋อนี่ Hotel Chocolate ค่ะ ซึ่งเป็นขนมช็อกโกแลตที่ฉันชอบมาก แล้วก็เขาทำอร่อยเพื่อนๆ ก็เลยตำแหลกเลยค่ะตำแหลกตำแหลกแจกแถมค่ะ นี่ถุงเบ้อเร่อเลยนะจ๊ะ นี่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 ตำแหลกมากซื้อมาเยอะมากเพื่อนๆ คือมันอร่อยอ่ะ ใครที่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ ไปตำกันได้ที่ Hotel Chocolate นะคะ Hotel Chocolate British Cocoa นะคะ นี่ Hotel Chocolate เพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปให้สามีเก่าด้วยนะคะ นี่ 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 ชอบมากค่ะ ก็เลยตำมาเยอะแยะราคาจำไม่ได้นะคะ คือหยิบหยิบหยิบนะคะ รูดรูดรูดหยิบหยิบหยิบนะจ๊ะ แค่นี้แหละ อุ๊ย นี่นี่นี่ พูดถึงเรื่องของการไปเวล ถ้าจะไม่ซื้อนะคะ เครื่องประดับยี่ห้อนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เขาอ่านว่า clock clock eye clock eye นะ เออ เป็นภาษาเวลช์นะคะ clock eye อืม เป็นชื่อของเหมืองทองนะคะ ที่ประเทศเวลส์ อีป่าเนี่ยเซอร์ไพรส์อีป่าของเชฟทอมเราเนี่ยเซอร์ไพรส์ว่าเดี๋ยวฉันค่อยรีวิวให้ดูต่างหากว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะ ตอนแรกเห็นไอเราก็เดินบอกว่าตึ๊ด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 ก็บอกว่าเฮ้ยฉันชอบแบรนด์นี้จังเลย เจ้านี่บอกว่าคุณจะเอาไหม ก็เลยลังเลเฮ้ยมันจะดีหรอ มันเสียดายตังค์เนาะแต่ก็ คิดในใจก็เฮ้ย อีผัวเนี่ยมันรักเราในเมื่อเขาอยากที่จะซื้อให้เราก็เลยบอกว่าเออโอเคดีกว่าเขาเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก็เลยบอกโอเคเอาเอาก็เลยได้มานะคะไว้เดี๋ยวรีวิวให้เทปหลังจ้ะอืมนี่ Yankee Candle ต่อคือเยอะมากบอกมาแล้วนี่คือแบบว่าเราเราเราเออเออแบ่งให้พี่ตักไปด้วยนะเป็นของขวัญของฝากนะคะก็คือบอกแล้วว่าควรผัวใช้เงินเยอะมากหมดไปกับ Yankee Candles นะคะอืม ประมาณสี่สห้าห้าพันนะเออมากกว่าสี่พัน หมดไปที่ Yankee Candle อย่างเดียวร้านเดียวห้าพันบาทแล้วอะไม่รวมกันอย่างอื่นนะวันนี้ก็หลายหมื่นนะคะเป็นหมื่นไม่ไม่พออะอืม แต่เพื่อนๆนานๆช็อปกันทีอะนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แบบว่าเออออกในเมื่อปีนี้มันไปต่างจังหวัดอะไรไม่ได้แล้วอะเอ้ยมันไม่มันไปต่างประเทศอะไรไม่ได้แล้วอะอย่างน้อยก็ได้ไปเจออาจารย์ตั๊กเจอพี่สาวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นเสมอนะคะแล้วก็ให้ของฝากน้องมาเพียบเลยนะคะรวมทั้งแปรงแต่งหน้านะคะ ของอะไรอะจำไม่ได้มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะมูลค่าก็ปาไปตั้งเท่าไหร่แล้วว่าเดี๋ยวค่อยรีวิวที่หลังพี่ตักแกใจดีมากอาจารย์ตักแล้วก็นวดให้แชมอีกนะคะนวดให้น้องสาวด้วยการใช้ไม้กดจุดจุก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 เลยค่ะแล้วไม่ใช่อะไรไม่พอตื่นเช้ามาคุณขาทำผัดไทยให้น้องกินด้วยโอ้แม่เจ้าแล้วเปาะเปียกสั่งมาจากร้านคนไทยอีกเนี่ยคือไส้แน่นมากเป็นแป้งที่บางสุดๆนะจ๊ะอืม คือแบบว่า อ่ะบาร์บี้อีกค่ะพี่ตักให้บาร์บี้ฉันมานะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะพี่แกให้นะคะ แล้วก็ที่ฉันซื้อมานี่ นอกเหนือจากนั้นแล้วที่ฉันซื้อฉันได้มาจาก ที เค Maxx นะคะอันนี้ได้มา ห้าปอนด์เองเพื่อนๆสี่ห้ายี่สิบสองร้อยบาทรองเท้าด้วยความที่มันมีโบตัวเนี้ยนะคะแล้วก็ เป็นหนังกลับนะคะเห็นไหมเอ่ยเป็นสเวตนะคะโอ้ยแล้วมันเป็นหนังกลับราคาแค่ห้าปอนด์สี่ห้ายี่สิบสองร้อยเท่านั้นเนี่ยเพื่อนๆมันถูกมากจะไม่ให้แชมตำได้ไงแชมก็ต้องตำสิใช่ปะโอ้ แล้วเราเป็นคนชอบรองเท้าอันนี้พี่ตักให้ค่ะ ไว้ใส่อยู่บ้านเล่นๆนะคะพี่ตักให้มาเยอะมาก แล้วมีอะไรอีกหนอนะคะ ถ้าอยากรีวิวอันเนี้ยว่าเดี๋ยวรอรอนะจ๊ะเดี๋ยวเราคุยกันว่าในนี้คืออะไรนะจ๊ะ แต่มันคือเหมืองทองของอังกฤษนะคะ เป็นเครื่องประดับใครที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าว่าแบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ดังนะคะ ที่พอพูดถึงเรื่องของทองคำใน ยู เค ทองคำของเวลส์แล้วต้องแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะ ทอมหัวเราะกับลูกสาวคีคีขอกขอกค่ะเชฟทอมเรา โอ้ย เล่นกับลูกค่ะเล่นกับลูกเชฟทอมเราเล่นกับลูก อ้าว บาร์บี้ค่ะ I'm a Barbie girl ขาตั้งบาร์บี้ของเราค่ะ บาร์บี้รุ่นนี้นะคะ พี่ต่างให้มา แกะกล่องออกมาใหม่เลยพี่ตักให้น้อง โดยเฉพาะเลยค่ะ คือพี่สาวเราน่ารักมาก แล้วขาตั้งของเราหายไปไหนอะ เฮ้ย ขาตั้งของเราหายอะขาตั้งบาร์บี้อะ ตาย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  มันจะมีขาตั้งอะ ทำไมทิ้งไปแล้วหรือ ใส่มาแต่นี้หรือ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เมตตาเธอเห็นว่าเธอเคยถูกรักพักใจแหลกลาน How is she, baby?
She alright? She wants to see mummy.
โอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว ลูกหมูมันมาแล้ว มันมาแล้ว ลูกหมูมันมาแล้ว หาแม่มา อืม อืม ลูกหมู อืม จุ๊บ
Maybe.
มันคิดถึงแม่มันค่ะ เอาฝากนะคะเจ้า ให้เขาดูให้ อ๋อเจอแล้วค่ะตั้งบาร์บี้เรา
Is this dirty in here?
Which one, baby?
I think it is, yeah.
Yeah, there are dirty. เจอแล้วค่ะขาตั้งบาร์บี้เรา หนูเอ๋ยหนูจงฟัง พี่จะสอนพี่จะสั่งหนูจงฟังไว้ให้ดี หนูเอ๋ยสมัยนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่นแต่งตัวบาร์บี้นะคะ พี่ตักอุตส่าห์ให้อ่ะ แต่ฉันจับแก้ผ้าเลยค่ะ ชอบให้มันเปื่อยๆแบบเนี้ย ฉันบอกให้พี่ตักทำเอ่อ ช่องนะคะ เป็นการรีวิวบาร์บี้ เพราะว่าพี่แกบอกว่าซื้อเยอะมาก เป็นคอลเลกชันคอลเลกชันตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ ใส่รองเท้าให้ด้วย
So are you chucking this on the floor for?
Oh, sorry, baby.
Where's the rest of it?
What is it?
These little things.
Hmm. Oh. Hmm. Maybe on the bed. I didn't. Maybe. I have to look. แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวขอจัดบ้านก่อน อีลูกหมูมันซนละ ไปไหน หืมหาแม่นี่หาแม่นี่ลูกหมูจุ๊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 คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย ลูกหมูแม่ ลูกหมูแม่